นี่นะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่ากระเบื้องแม่นก่อเจ้านะ กระเบื้องมุงหลังคานะเจ้านะ กำว่ากระเบื้องมุงหลังคานะเจ้า อันนี้นี่ มันจะมีลอนเล็กลอนใหญ่นะเจ้า หรืออาจจะบ่ได้เป๋นลักษณะกระเบื้องแผ่นแบบนี้ จะเป๋นกระเบื้องมุงหลังคาชนิดไหนก็ต๋ามนะเจ้า ตี้มีลักษณะเป๋นกระเบื้องมุงหลังคานะเจ้า ในกำเมืองเนี่ย กระเบื้องมุงหลังคาเนี่ย เปิ้นจะบอกว่าดินลอนนะเจ้า ภาษาเมืองหรือภาษาเหนือจะฮ้องว่าดินลอนนะเจ้า ดินลอนนี่บอกเพื่อนๆ เลยนะจ๊ะ ดินลอนนี่เฮาจะใจ๊เฉพาะกระเบื้องตี้มุงหลังคาเท่านั้นนะ เฮาจะบ่รวมถึงกระเบื้องปูผนังนะ ตี้เฮาวางตามผนังแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ จ๋านะ รวมไปถึงกระเบื้องตี้มันปูพื้นนี่นะจ๊ะ เพื่อนๆ จ๋านะ กรณีตี้เป๋นกระเบื้องปูพื้นหรือว่ากระเบื้องปูผนังนี่บ่ได้อู้ว่าดินลอนนะเจ้า ดินลอนเฮาจะอู้เฉพาะกระเบื้องตี้มุงหลังคาอย่างเดียวนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นลอนเล็กลอนใหญ่ลอนคู่นะ กระเบื้องทุกอย่างตี้ใช้ขึ้นไปมุงบนหลังคานะเจ้า เฮาจะฮ้องว่าดินลอนนะเจ้า นะเจ้า แต่ถามว่ากระเบื้องพวกปูผนังนะเจ้า หรือกระเบื้องตี้เฮานำมาปูพื้นพวกนี้นะเจ้า ปูพื้นปูผนังเนี่ยมันมาทีหลังนะ เพราะฉะนั้นคนเมืองเนี่ยเปิ้นก็จะเรียกต๋ามภาษาราชก๋านนะเจ้า อย่างพวกกระเบื้องปูผนัง กระเบื้องปูพื้น เฮาก็จะบอกว่าเป๋นกระเบื้องนั่นเองนะ กำเมืองก็จะว่ากระเบื้องนะ อย่างสมมติว่าบ้านเรา เราไปซื้อกระเบื้องมาปู เขาบอกว่า โอ้ บ้านเปิ้นปูกระเบื้องแล้วเนาะ ยกเว้นเฉพาะกระเบื้องมุงหลังคานะ ทางเหนือจะเรียกว่าดินลอนนะเจ้า วันนี้ก็นำภาษาเหนือนะเจ้า มาแนะนำเผยแพร่นะเจ้า หื้อเพื่อนๆ ได้ฟังนะเจ้า ใครชอบศึกษาภาษาเหนือนะเจ้า ก็แวะมาดูช่องเจ้านี่เนาะ บางคนอาจจะเป๋นคนตี้อื่นนะ แต่ถามว่าภาษาเหนือกับภาษาอีสานบางคำมันจะคล้ายกั๋นนะเพื่อนๆ จ๋านะ แต่ถ้าเทียบกับภาษาทางใต้นะ หรือภาษาภาคกลางบางทีมันก็ไม่เหมือนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากบอกนะจ๊ะ ว่ากระเบื้องแบบเนี้ยตี้เฮาปูผนังนะ ปูพื้นนะ คนเมืองหรือว่าคนตางเหนือเปิ้นฮ้องว่ากระเบื้องนะเจ้า ยกเว้นตี้เอาขึ้นไปมุงบนหลังคาอย่างเดียวนะเจ้า ตี้เปิ้นจะบอกว่าดินลอนเนาะ ดินลอนนี่มันจะอยู่สูงหน้อยนึ่งเพื่อนๆ จ๋านะ บางทีอาจจะมาทางภาคเหนือเนี่ยนะ แล้วได้ยินนะ ได้ยินบอกว่ากิ่งไม้ตกใส่ดิน ดินแตกสองแผ่นสามแผ่น บางคนไม่เข้าใจว่ากิ่งไม้ไปตกใส่ดิน และดินมันแตกเป็นสองแผ่นสามแผ่น ก็หมายถึงดินมุงหลังคานะ ดินลอนนะ ดินลอน ดินลอนหมายถึงดินมุงหลังคานะเจ้า วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะเจ้า คลิปภาษาเหนือวันละคำ สวัสดีเจ้า